สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาหลานสเตเดียม อี พี สามห้า
สามสิบห้า
สามสิบห้า
สามสามสิบห้า
อ่า
สามสิบห้า ขอต้อนรับทุกคนนะคะที่น่ารัก
นี่ว่าสาม สามห้าสกอร์คู่ไหน
ไม่มี
อาจจะเป็นคู่ของ week ที่ห้า เพราะว่าวันนี้เราจะมาเขาเรียกว่ามาเมาท์มอยและการพูดคุยกันแบบกรุบกริบล่วงหน้าในอีกไม่กี่วันที่จะเป็นพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ห้าดูว่าแต่ละคู่แต่ละคู่แต่ละคู่ความ
อืม ล่วงหน้าเลยล่วงหน้า
อ่า
น่าจะเป็นจะเป็นยังไง
หลายทีมไปกรำศึกกลางสัปดาห์กับ ยู ซี แอ
ถูกต้อง
ล ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะ
ถูกต้อง
อืม
อ่าฮะ
ดังนั้นมาดูเลยว่าสุดสัปดาห์นี้ทีมไหนจะอยู่ทีมไหนจะรอดทีมไหนจะร่วง
อ่า
แล้วมีวันศุกร์ไม่มีใช่ไหมไม่เหมือนสัปดาห์ก่อน
ไม่มีครับไม่มีพี่
มีเสาร์อาทิตย์ค่ะ
วันเสาร์แปดคู่ครับแล้วก็วันวันอาทิตย์
แปดคู่
ที่สองอ๋อ
สองคู่
จบเบ็ดเสร็จภายในสองวัน
อืม
ถูกต้อง
เวลาเร็วสุดของวันเสาร์มีไหม
หกโมงครึ่งครับ
หกโมงครึ่งก็คือเที่ยง
ลอนดอนดิต้องในลอนดอนไหม
เที่ยงของใช่แดด
เที่ยงครึ่ง
ต้องเดิน
เปรี้ยง
เที่ยงครึ่ง
อืม
แดดเปรี้ยงลอนดอนเวสต์แฮมกับเชลซี
เอ้ยนี่ลอนดอนดาร์บี้แมต
อ้าว
อ่าใช่ค่ะ
ช์นะครับ อืม
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วก็มีลอนดอนดาร์บี้แมตช์สเปอร์กับ
เชลซี กับอาร์เซนอลแต่ว่าปีคาบ้านไปเนาะอ๋อ
อาร์เซนอล เขา อืม
เออ
นะคะ
เออ
พี่พี่ พี่ชอบโรบินฮูดไหมฮะ
ทำไม อ่า
ยังไงคะยังไงคะ
โรบินฮูดเข้ามาจากเขาเข้าอาศัยอยู่ในป่าอะไรฮะ
อืมเอ้ย
ป่าเชอร์วูด
ป่าเชอร์วูด
เชอร์วูด
อยู่ในเมืองอะไรฮะ
ทีมเชอร์วูดอยู่ทีมเชอร์วูดป่ะ
อยู่ในเมืองอะไรฮะ
เมื่อไหร่คะประวัติศาสตร์ไม่ค่อยแน่นค่ะ
อยู่ในเมือง
อืมไม่เป็น
ไม่รู้เนาะไม่รู้
อยู่เมืองนอตติงฮิลฮะเฮ้ยนอตติงแฮม
อ๋ออ๋อดอนแฮมอ๋อเจ้าป่า
เออแบบ เฮ้ยเล่นมาเล่นกลับนะฮะ
พอกันพอกันพอกันไม่โกงนะไม่โกงไม่โกงไม่โกงเชลซีเชลซีเขามีชานซานโช
อ่า อ่ะ
เออ
โอ้
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะฮะคือถ้าเกิดเราเรามองอย่างใจเป็นธรรมเราต้องบอกว่าเชลซีเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นยัง
เริ่มอยู่ตัวแล้วเริ่มอยู่ตัวแล้ว
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น
เช
อ่า
ยังครับพี่
นซีเนี่ยนะ
เชลซี
เชนซี
เชนซี
ฮะพี่
เชนซีซานโชซานเชสเนี่ย
อ่า
อ่า
มาแล้วใช่ไหมเชฟจุดโทษด้วย
อ่า เออ
อันดับแปดนะ
อ่ะ
ครับ
เชนซีอันดับแปด
อ่า เชนซีนะอืม
อืมเวสต์แฮมอันดับ
เวสต์แฮมเวสต์แฮม
สิบสี่อุ้ย เวสต์แฮมอยู่อันดับสิบสี่คุณคุณนะอันดับนี้
เราไม่สนใจตอนนี้เขาขึ้นมาอยู่แถบหน้าแรกแล้วค่ะ
ไม่ใช่ก็คุ้นคุ้นเมื่อครั้งโน้นอ่ะครั้งโน้น
เดี๋ยวเขาก็หาว่าขุดอดีตนะคะคุณอา
เออเออเออนะ
นะคะอ่ะคู่แรกเป็นยังไงบ้างคะคุณอาพี่อาเพชรมาอาอาแอดว่ายังไง
เชลซีนัดที่แล้วเยือนชนะใช่ไหมเยือนนะชนะใช่ไหม
ครับ
อืม
คราวนี้เยือนอีกแล้วโอ้โหทำไม
เออ
ต้องเยือนสองครั้งเลย
เออเออเอาเอางี้โดยส่วนตัวถ้าเกิดให้ให้มองคู่นี้นะโมเมนตัมมันเอียงไปทางเชลซีเชลซีอย่างแย่ครับหนึ่งแต้ม
เยือนสองครั้ง อืม อ๋อ ต้องมีตีเสมอเสมอได้
มีหนึ่งกับสาม
ยันได้
มีหนึ่งกับสาม
เท่านั้นอืม
อ่า
เชื่อเลยหนึ่ง
อืม
อ่าฮะ
แต้มหนึ่งแต้มแบ่งกัน
เชื่อเลย อ๋อหนึ่งแต้มแบ่ง
อ่าฮะ
นะอ่าอืม
กันเหรอเวสต์แฮมอ่ะคู่ที่สองคู่ที่สองคู่ที่สอง แอสตันวิลล่ากับวูฟตอนสามทุ่มวันเสาร์แอสตันวิลล่า
อ่าพี่แอด
วิลล่าไปแข่งทั่วยุโรปเนี่ย
ครับ
อืมใช่
อ่าใช่ไหมถ้วยใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ
กับวูฟนำสัปดาห์ที่แล้วนำแล้วก็แพ้
อ่า
ใช่
นิวแพ้นิว
อืม ค่ะ
แล้วตอนนี้เยือนเป๋มาก
อ่าฮะ
วูฟเป๋
อืมอืม
ใช่ใช่
เสร็จวิลล่าต่อให้วิลล่าจะเหนื่อยมาจากกลางสัปดาห์ก็ตาม
เดี๋ยวยัง ตอน
ตอนนี้วิลล่าอยู่อันดับห้านะอืม
อืมใช่ไหมเสมอต้นเสมอปลาย
เช่นกัน
ใช่ชนะไปสามแพ้หนึ่ง
ผมผม ผมก็เชื่อว่าวิลล่าดีกว่าวูฟนาทีนี้
อืม
อืม
น่าจะเอาชนะได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่น่ามีปัญหาอะไร
เอเอ็มไปทางวิลล่ากันเนาะ
ครับ
ครับ
ต่อไปนัดที่สามสามจริงๆต้องบอกว่าแข่งพร้อมกันนะสามทุ่มมีแข่งพร้อมกันกี่คู่คะเนี่ยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่
หก
สี่
ห้าหกคู่
คู่
หกคู่อ่
มีสามเวลา
อืม
สิบแปดสามศูนย์ยี่สิบเอ็ดแล้วก็คู่ดึกห้า
า
ห้า
ทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
อ่า
อืมนะฮะ
อ่าก็ คู่ต่อไปคู่ที่สี่สามทุ่มเหมือนกันค่ะเอ้ยคู่ที่สามก่อนนะโอลาข้ามนิวคาสเซิลไปได้ยังไงนิวคาสเซิลกับฟูแลม
คู่ที่สามอืม
อื
โอ
ม
กำลัง้ร้อนไหมนิวคาสเซิล
อืมกำลัง
ใช่
กำลังฮอตไหมพี่แอด
ร้อนเลย
ใช่
ร้อนเลย
นะฮะแผงแผงรุกดีนะนิวคาสเซิล
อืม
แผงลุกดีแล้วก็มาได้ไอ้แดนเบิร์นเนี่ยเป็นจากแบ็กมาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่แข็งแกร่งสูงมากแดน
ครับ
อืม
เบิร์นนี่ประมาณสองเมตร
อ่าฮะ
ใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วก็แนวรุก
มันมีช่วงที่เขาไปเล่นแบ็คก็แปลกดีนะแบ็คสูงขนาดนั้นนะเออ
อ๋อใช่ไหม ปกติแบ็กนี่จะต้องนะแบบแบบลุคช
เออ
ต้อง
อแบบ
เออ
แน่นๆเนาะ
แอนดรูโรเบอร์สัน
หรือ
แน่นๆ
อะไรเงี้ย
หรือเวลาเวลา
แน่น
ตันๆหน่อย
ได้ลูกเตะมุมแบ็คเขาจะประจำการอยู่คอยเคลียร์ถ้าเกิดเจอลูกสวน
ๆอ่าอ่า
อ่าแต่นี่ขึ้นขึ้น
ไม่ฮะนี่แบ็คขึ้นไปโหม่ง
<laughs> มาติฟไงมาติฟมาติฟมาติฟก็แบบว่าผอม
อ่า
เออ
ๆสูงๆ
น่า
นะ
ก็
ก็น่าจะเป็นนิวคาสเซิลที่ตอนนี้กำลังเครื่องร้อนอยู่
อืม
เออถึงจะไปเยือนนะฮะแล้วมามาเล่นในฟูลแลมอ่ะฟูลแลมอาจจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะแต่นิวคาสเซิลเนี่ยคือน่าจะออกรูปคล้ายๆสำหรับพี่นะน่าจะออกรูปคล้ายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชลซีคือไม่หนึ่งก็สามนิวคาส
อืม
อืม
เซิลไม่แพ้เอางี้ก็แล้วกัน
อืมอืม
อืม
อืม
นะครับ
โอ้คู่ต่อไปไอว่ายังไงคะ
แต่พี่แอด พี่แอด
ฟูแล่มนิวคาสเซิล
ยังมองเสมอนะฟูลแลมในบ้าน
นอนเหรอฮะ
แบ่งแต้มแบ่ง
แข็งแกร่งอ่าสนาม
อ่าฮะ
แต้ม
เล็กๆเนี่ยสนามเล็ก
อ่าฮะ
แบ่งแต้ม
อ่าฮะ
ๆอยู่ใกล้เชลซีในลอนดอนนี่นะ
อืม
ครับ
นิวคาสเซิลมันจะ เยือนชนะสองนัดเชียวเหรอ
อ่าฮะ
ใช่ไหม
อืมแต่เขาอยู่อันดับสามนะคุณอา
อ่า
อันดับสามก็ไม่เสียหายถ้าเสมอก็สิบเอ็ดก็ยังติด top ห้าอยู่อ่า
ครับ อยู่อยู่อันดับสามอ่ะที่พี่เข้าใจผิดว่าลิเวอร์พูลอยู่
อืม
เออ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้ว ไม่เชื่อลองดูคู่ต่อไปเลยอ่า
อ่ะคู่ต่อไปคู่ต่อไปเออเสียงเสียงบอกเสียงเหี่ยว
เออ
เสียงขุนนะเสียงขุนนะ
เลยค่ะ เสียงเหี่ยวเลยค่ะตอนนี้โอ้แบบเสียงแบบในลำคอค่ะ
อ่า ทีมของคนไทย
อ่าทีมคนไทยเลสเตอร์เอเวอร์ตันโอ้โ
อืม
โอ้โหเสียดายนะที่แล้วน่าจะ
ห อืม
ไปเยือนแล้วได้สามคะแนนนะนำ
แต่ว่าทั้งสองทีมยังไม่ชนะเลยทั้งคู่
ใช่
โอ้โห
นะเลสเตอร์ก็ยังไม่
สองทีม
อีเวอร์ตันน่ะเหรอ
ชนะ
เอ่ออีเวอร์ตันนะพี่
อีเวอร์ตันกับกับลีเอเซสเตอร์
อืม
ไลเชสเตอร์
เลเซสเตอร์
ไลเชสเตอร์
อืม
ไลเซ
อ่า
ก็เออ
สเตอร์
อ่า
นะอ่ะสองสองทีมนี้มีอะไรที่เหมือนกันคือสามารถยิงไปสองประตูแต่ไม่สามารถนำไปก่อนสองประตูแต่ไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้
เก็บตามสามแต้มได้
เอเวอร์ตันนี่สองนัดด้วย
เออใช่
สองประตู
แต่เอเวอร์ตันนี่อาการหนักนะนำไปก่อนแต่ว่าเสียก็คือศูนย์แต้ม
อืม มันมีอะไรมาหลอนชอนไดส์หรือเปล่า
พี่พี่แอดแพทว่าเอฟ พี่พี่พี่ว่าเอเวอร์ตันจะฟื้นไหมแมตช์นี้
มันเยือนนะดิ
เออ
ใช่ไหมมันเยือนน่ะ
เป็น
เลสเตอร์มีทรงนะสามทีมที่ขึ้นมาเนี่ยดูเลสเตอร์มีทรงกว่าเพื่อน
ใช่ อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างน้อยยังมีแต้มใช่ไหมยังมีแต้มถึงจะไม่ชนะเลย
อืม
อ่าอ่าเออ
อืม
ขอให้
ขอให้อะไรดีคะ
เอาเลสเตอร์ดีกว่า
ชนะนิดนึงนะ
อืม
เออเออ
เชียร์ทีมคนไทยทีมคนไทย
แต่ว่าก็ห่วงเอเวอร์ตันโอ้โหจะแพ้ห้านัดติดต่อกันเลย
ใช่ ถ้าแพ้ห้านัดติดนี่ชอนไดช์จะเป็นไงพี่แอด
ชอนไดส์ต้อง ต้องใส่ต้องหากลับมาเป็นเต็งหนึ่งแทนเทนฮากอะ
อ๋อต้องปลุก
อืม
เทนเต็งเต็งหนึ่ง
ผมเลยอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ก็จะขอถามทุกคนเลยว่าเลสเตอร์เอเวอร์ตันถามง่ายๆ เชียร์ใคร
เออโอเค
เอางี้ดีกว่าเชียร์ใครในนี้มีเป็นเอเวอร์โตเนียนไหม หรือว่ามีแฟนๆ
อืม
ที่เป็นแบบทีมอื่น หรือว่าทีมเลสเตอร์
อ่ะ
คิดว่าน่าซิ่งจอดสามเนี่ยคิดว่าเป็นใคร
แล้วแฟนลิเวอร์พูลเชียร์เพื่อนบ้านไหม
เอ้าเลสเตอร์สิ
อ้าวอ๋อจบ
เอ้า
จบ
เราเชียร์เลสเตอร์สิ
โอ้ที่ เราให้เลสเตอร์เชียร์เลสเตอร์เนี่ย King Power ก็ต้องมาแล้ว
อ่า
ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับ
ใช่ไหมคะ
เออโอเออวยกันนะ
ไม่
ตามหน้าเสือ
อ่าตาม
ตาม
ตามหน้า
หน้าสื่อ
หน้าเสือเลย
เสืออืม
ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าเรียนเชิญมา
เนื้อผ้าล้วนๆอืม
อ่ะ
นะครับแล้วก็คู่ต่อไปนะฮะผมขอขออนุญาต
คู่ต่อไป
ข้ามไปเลย
แนะนำนิดนึงเป็นทีมไม่
คู่ที่จะขึ้นเป็นที่สามเหรอคะ
ข้ามไปเลย
คู่ที่พี่แอด ทีมหนึ่งในนั้นคือทีมที่พี่แอดคิดว่าเป็นที่สามแต่ไม่ใช่นะฮะคือที่สี่
อืม ใครครับ
นะครับลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลค่ะ
เจอกับ
ลิเวอร์พูลค่ะกับ
บูเนเมา
บูนเนเมาส์
ใช่ไหมอ่าอ่านที่บูเนเมา
บัวบัวในเมาส์
บูเนเมาอืม
บูนเนเมาส์นั่นเองค่ะ
เอ่อบอส
บอลมัสค่ะ
อ้าวเรา
เออ
บอลมัสทำเป็นเล่นไปเอาอย่างนี้อีกแล้ว
นึกว่าแหม
คู่คู่นี้คิดไม่ยากใสๆฮะลิเวอร์พูลไม่น่าไม่ไม่น่าจะจะเอ่อ
ค่ะ
อะไร
ซุดสองแมตช์ติด
มันเป็นโอกาสนะ
เล่นในบ้านด้วย
โอกาสที่เล่นในแอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่
ใช่ไหม
เฮ้ยพี่พี่พี่สังเกตไหมกลายเป็นนี่เออเล่นเล่นในบ้านติดกันเหมือนเหมือนอย่างที่เชลซีเยือนเมื่อ
เออเล่นนอก
เยือนสองนัดอ่า
กี้พี่ทักไป
บ้านนอก
นิวคาสเซิล
นะฮะ
บ้าน
เยือนเออโปรแกรมแปลกๆนะ
เออ
แปลกเนาะแปลกเนาะ
นะฮะแล้วก็
อ่า
อืม
ลิเวอร์พูลเนี่ยเย่าครั้งที่แล้วเย่ามาครั้งนี้ก็เย่าอีก
เย้าต่อ
อ่า
เออ
กับบอร์นมัธ
แมนยูแมนยูก็เยือนอีกเออใช่ไหม
อืมอืม
เออแล้วเซาท์แฮมป์ตันที่เพิ่งแพ้ไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวคู่ต่อไปเราจะ preview แต่ไม่เป็นไรเอาลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธแต่คู่นี้เนี่ยบอกตรงว่าถ้าลิเวอร์พูลพลาดอีกเนี่ยมันต้องมีปัญหาแหละซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นมันไม่ควรจะเกิดขึ้น
มีประเด็นแล้ว อืม
แค่คิดก็ขนลุกซู่แล้วค่ะเนี่ย
กับทีม เออทีมอย่างลิเวอร์พูลนะ
คืออาจจะ
อืม
ไม่ไม่ไม่น่า
ยิง อาจจะยิงไม่เยอะเพราะเอาแค่เอาแค่ผล
อ่าอ่า
เอาแค่ผล
อ่า
เอาชนะเพราะว่ากลางสัปดาห์ก็ต้องไปไปเยือน
ครับใช่
อืม
มิลานมาใ
อืมฮึ
ค่ะ
ช่ไหมเอาชนะชนะ
อืมฮึ ครับ
สัก ไม่ได้เยอะ
สองศูนย์
สามศูนย์
อ๋อ ไม่ตายแล้ว ให้เราเราให้สองศูนย์
ไม่ได้ละโมบนะ
แต่ว่า
เราให้สองศูนย์
อี พี หน้ามันจะเป็น อี พี สามหกไหม
เอ
มันก็ต้องสามหกเลยเหรอคะ
อ
มันจะเยอะไปปะคะ
เออก็มีสามมันมีสามอยู่ข้างหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ อ่า
อ๋อ
มีสามอยู่ข้างหน้าได้อยู่
เออ แต่แต่แต่อย่ามีหกอยู่ข้างหลังนะ
อ่า
วุ่นเลยนะ
แสดงว่าน่าจะเป็นลิเวอร์พูลแหละเนาะ
อืม
ครับ
อืมเพราะว่าแต่ว่าต้องบอกว่าบอร์นมัธมาครั้งนี้เนี่ยก็
ครับ ไม่เถียงไม่เถียงไม่เถียง
ก็ not bad นะสำหรับบอร์นมัธเพราะว่าเก็บชัยชนะ
อืม
อ่าเออ
เก็บแต้มได้ด้วยนะคะ
อันดับสิบเอ็ดนะ บอร์นมัธอันดับสิบเอ็ด
อ๋อใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนลิเวอร์พูลอันดับไหนฮะ
อีกคู่หนึ่ง
อันดับสี่ค่ะ
อันดับสี่ไม่ใช่สาม
อ่าโอเคฮะ
top four
สี่
อ่า
ค่ะ top four เออ top four
อ่า คู่ถัดมาเราเรียกเป็นดาร์บี้แมตช์ได้ไหมฮะดาร์บี้แมตช์น้องใหม่
อีกคู่
ในแบบน้องใหม
อ่าได้เพิ่ง่เลื่อนชั้นขึ้นมาใช่ไหม
อืม
เออ
เซา
ซูซูทแฮมตัน เซาท์แฮมตันนะครับ
อ่าฮะ
เจอกับอิปสวิช
อ่าอิฟ
อืม
นะ
สวิช
คู่นี้
นักบุญเจอกับม้าม้าขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ดูดูดูแต้มนิดนึงก็คืออิปสวิชก็เออเล่นมาสี่แมตช์เสมอสองแพ้สองนะส่วน
ค่ะ
อืม
อืม
เซาท์แฮมตันนี่เป็นแพ้รวด
แพ้รวดอยู่คือการกับเซา
โอ้โห สะกด คำว่าชนะไม่เจอทั้งคู่
กับเอเวอร์ตัน
ครับผม
อืม
โอ้โห
ถึงเวลาที่เซาท์แฮมตันจะมีแต้มหรือยัง
สนุกสนุก อืม
พี่แอด
มี
สักทีนะ
อืมมี
สักทีนะ
ควรจะนะ
อิฟสวิชไม่ค่อยเป็นทรงอ่ะดูพอจะ
อ่าฮะ
อืม
สู้ได้แต่ว่าเดี๋ยว ตะกุกตะกักเดี๋ยวทำเป็นท่าจะดีไปห้านาทีสิบนาทีพอไม่ได้ประตูแล้วเสียศูนย์ละ
อืม
อ่าฮะ
อ่าแต่เซายังยัง
อืมอืม
ยังพอว่าพอได้อยู่แล้วเล่นเป็นเจ้าบ้านด้วยเซา
อืม
นี่เดี๋ยว
มีเสมอก็ชนะอ่ะ
เออนะเออเห็นเห็นคล้ายๆกันพี่
อืม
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 แต่เอ่อคู่นี้เนี่ยจะเกิดอิปสวิชครึ่งแรกเล่นไม่ดี
อืม
พอตอนเข้าไปพักครึ่งนี้เอ็ดเชียเรนเดินเข้าไปนะ
อืม
ปลุกใจร้องเพลงเลย
I just burn in the face for you I just burn อ่าเดินเข้าไปเลย
อ๋อ คือร้องเพลงปลุกใจเลยงี้อ๋
นะฮะ ครับผม
เอ้ย
อ
เออ
อีกคู่หนึ่งมองเผินๆนึกว่าไม่มีอะไรแต่ว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะ
อื
เออลอนดอนแต่
ม
ใช่ไหม
ว่าเบนเบนฟอร์ดนี่ก็ชานเมืองพี่ชานชาน
ก็ลอนดอน อาชานแต่
ชานเมืองอ๋อ
ชาน
ถือว่าลอนดอนไหมล่ะเออ
ชานเมือ
ก็ถือว่าโอเคได้
ง
ใช่ไหมล่ะ
อยู่
แล้วมาเยือนโอ้โห
นะ บทพิสูจน์สเปอร์ครับว่าจะ
มาเยือน
ทรงเดิมไหมปฏิเสธไม่ได้คือตอนนี้สเปอร์ทรงบอล ในการครองบอลเนี่ยนะ
ค่ะ กลมไหม
ถือว่า ดิกเลย
อ่า
บิ๊กเลย
นะเออ
อ่า
นะคือตอนนี้เนี่ยคือขอแค่จูนนักเตะนิดนึง
นิดนึง
ว่าเอ่อครองบอล
ค่ะ
ไม่ได้ชนะ
ไม่ใช่
ต้องยิง
ต้องยิงนะ
ก่อน
ต้องยิง
อันนี้ฝากบอกลิเวอร์พูลด้วย
ก่อน
การบุกขนาดนั้นไม่ได้ช่วยให้ชนะ
อืม อืมไม่มีชนะคะแนนไง
เออ
ต้อง
เออ
อ่า
ยิง
แล้ว ก่อนแข่งเนี่ย
อืม
ทีมเยือนผลงานดีกว่านะ
ทุกผลงานดี
อืม
อ่า
พี่เบนฟอร์ดเบนเบนฟอร์ดนี่ไปไปไปหือไปอือเขาไม่ได้นะ
ใช่
แพ้สองก็จริงแต่เขาชนะสองก็มีหก
ใช่
เออเออเออ
นะ
ใช่
ฮะใช่
ส่วนสเปอร์แพ้สองเหมือนกัน
ครับผม
จะมีติดเสมอหนึ่งอ่า
ชนะหนึ่งเสมอ เออชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง
ห่างทั้งสองคะแนน
แล้วก็แข่งในบ้านเหมือนเดิมด้วยที่ไหนนะคะ
เออ
ท็อตแนมฮอตสปอร์ตสเตเดียม
ที่ ท็อตแนมฮอสปอร์ต
อืม
ก็คือแฟนๆ
นะฮะ
รับรองได้เลยว่าคุณจะไม่คุณจะอัพอัพโหลดโพสต์ได้ไลฟ์ได้เลยเพราะว่าอยู่ที่ท็อตแนมฮอตสปอร์ต
เข้าเข้าไปปุ๊บนี่สัญญาณเต็มเลย เออสัญญาณเต็มเออ พูดถึงโซเชียลแทรกสเปอร์นิดนึง
ค่ะ
เบรนแนนจอห์นสันปิดไอ
อืม
จี ไปแล้ว
เอา
เพราะอะไรทัวร์ลง
ทัวร์ลงทัวร์ลง เมื่อเมื่อวานนี้ถือว่าเล่นห่วยมีโอกาสยิงก็ทำไม่ได้
ถึงกับปิดไอจีเลยเหรอคะ
อืม
ใช่
อันนี้น้องใหม่ปะเนี่ย น้องใหม่
แล้ว
<laughs>
บ้างเลยแบบว่า sensitive นิดนึงอ่ะ
แหมไอ้ซนยิงมั่งอย่างเนี้ยสี่นัดไอ้ซนยิงไปแล้วใช่ไหม
มีฮะมีมีก็ยิง
ยิงนัดนัดที่ชนะมั่งอ่า
นัดเอเวอร์ตันไงฮะเนอ
เออเออ
อืม
นะฮะ
ก็ต้องให้อ่ะ
อ่ะ
สเปอร์แข่งในบ้านด้วย
ต้องให้เพราะแอนก็ประกาศว่าปีนี้มีถ้วยก็ต้องยอมใช่
ได้แหละได้ อ่า
เออ
ไหม
ค่ะ
เออคืออย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรามองนะอันเนี้ยเอ่อถ้าเรามองด้วยตามฟอร์มแล้วเนี่ยแต่เนี่ยจะเห็นพวกนักเตะเบรนท์ฟอร์ดนะแผงลูกเขาน่ากลัวนะ
แล้วต้องจำไว้นะสัปดาห์ที่แล้วเขานำซิตี้นาทีแรกนะ
อืม
เออ
แล้วก็แพ้แค่สองหนึ่งนะ
เออฮะ
อืม
สเปอร์ระวังเธอะ
ใช่ใช่ใช่นะฮะ
สเปอร์คุณภาพเท่าแมนซิตี้เปล่าล่ะ
อุ้ย
เออคุณภาพการครองบอลเท่าฮะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
ผมยืนยันนะ
แต่จบสกอร์ จบสกอร์ จบสกอร์
จบสกอร์ที่แถวกลางตารางเลยฮะเออขอขอโทษทีเอ
อืม
อ่า
่อคิดว่าสเปอร์นี้เนี่ยถ้าอย่างแย่
ผ่านผ่านผ่าน
ค่ะ
ควรอย่างแย่คือหนึ่งแต้ม
ได้แต้ม
อย่างแย่คือชนะลูกเดียว
เอออ๋อเหรอพี่พี่พี่มั่นใจขนาด
อ่าชนะเลยนะอ่าลูก
ชนะเลยชนะ
นี้เลยฮะ
เดียวเอออย่างแย่นะ
เลยระดับสเปอร์เนาะ
มีมี
ในบ้านน่ะ
มีเสียแรงที่เราร่วมร่วมงานกันนะครับสเปอร์ลิเวอร์พูล
อ่ะ ร่วมหัวจมท้ายมาจากสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกัน
คาบ้าน คือกัน
เออ
คู่ดึก
คริสตัลพาเลซกับ
วันเสาร์
ห้าทุ่มครึ่ง
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
คู่สุดท้ายของวันเสาร์
บทพิสูจน์แมนยูบทพิสูจน์เทนฮากว่าจะสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยถูกต้องไหมนะครับเล่นกับ
ของแท้หรือเปล่า
ซาแธมป์ตันเนี่ยถือว่าเป็นการได้กำลังใจมาเยอะแล้วใช่ไหมพี่แอดเป็นการ
อืมโอ้
ใช่
เรียกขวัญและกำลังใจนะ
ศูนย์สามอ่ะ
แต่ต้องไม่ลืมพาเลสตามเลสเตอร์นะ
อ่า
อืม
ใช่ไหมตามเลสเตอร์แต่ตีเสมอได้เสมอได้แต้มหนึ่งนะ
เออ อืมอืมอืม
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมเขาก็
แมนยูแมนยูไม่ใช่เลสเตอร์พี่
อืม
แมนยูเขาโคตรทีมพี่
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เออ
กลัวจะปล่อยของหมดแล้วที่นัดก่อนนะ
อ๋อเหรอ
เหมือนลิเวอร์พูลเหรอคะ
เสมออืม
มาคัส
ก็
ก็มีสิทธิ์นะคะเนี่ย
แรชฟอร์ดคืนฟอร์มแล้ว
อืมอืม
นะ
อ่า โอนาน่า
นะ
ฟอร์มมาเลย
อ่าฮะ เนี่ยจะเป็นเป็นเป็นสัปดาห์ที่ถ้าเกิดสมมติจะให้เราทำนายผลการแข่งขันนี่มันมันค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะ
อืม ไม่ง่ายนะ
ค่ะ
มันจะเราเราจะทำนายหลายอย่าง
อืม
สรุปนี้ว่าอ่ะอย่างอย่างน้อยหนึ่งแต้มอย่างมากเอ่ออย่างน้อยหนึ่งแต้มเอ่ออะไรเงี้ยแย่สุดคือหนึ่งแต้มหรือไม่ก็สามแต้ม
อืม ทีมไหนน่าจะชนะ อืม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับคริสตัลพาเลซเนี่ยโอกาสที่จะออกหน้าออกเสมอเนี่ย
อืม
พี่แอนมองว่าเยอะไหม ผมมองว่าเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะนะ
กิ๊บจะไม่เชื่อ
อืม
เออ
อืม
กิ๊บจะไม่เชื่อเลยขอสวนเลยค่ะขอเชิญขอเชิญกูรูทั้งสองท่าน
แมนยูชนะเหรอดิ เออ
อืม
แมนยูอยู่แล้ว
อืม
นาทีนี้ไม่มีทีมไหนเกินแมนยู
จริงใจ
แน่นอนค่ะแน่นอนคือ
รู้เลยเป็นคนจริงทำงานด้วยกันมานานเกือบสิบปีพูด
คือเขาว่าสายตาเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้นะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็เป็นแมนยูอยู่แล้วค่ะแมนยูต้องชนะอยู่แล้ว
อ่ะ
ครั้งที่แล้วศูนย์สาม
เออ
เชื่อไหมครับถ้าเชื่อไม่เชื่อคอมเมนต์มา
อ้าว
เออ
เลยเชื่อไม่เชื่อ
เออ
ครั้งนี้ก็จะว่าอาจจะแบบอันนี้ตามความเป็นจริงเลยนะ
อืม
อ่าฮะ
คิดว่าน่าจะประมาณแบบแปดศูนย์ไปเลยอ๋อต้องเป็นศูนย์แปดแล้วศูนย์แปด
อุ้ย โอ้โห
คือเพราะว่าเลขสามใช่ไหมบวกอีกห้าอะไรเงี้ยสามห้าไง
ไม่ไม่ อี พีสามหก ให้
อืม
อ่ะสามหกแล้วเหรอ
อีพีสามหกสามหก
ได้
อืม
สามหก
พาเลซสามแมนยูหก
เฮ้ย
นี่มันสกอร์เฟอร์มากเลยนะคะเนี่ยสามหกสามหก
โอ้โห อ่า
อ้าวเป็นไปได้เป็นไปได้แต่จริงๆต้องบอกว่าถ้าหกถ้าศูนย์หกเนี่ยยังจะพอเป็นไปได้เพราะว่าโอนาน่าเขาร่างทองอ่ะ
เออ
มันต้อง clean sheet ไหมคะ
อ๋อ
เป็นห่วงแมนยูอะที่ว่าหกเนี่ยใครจะมายิง
อืม
โอ้โหยิงคนละนิด
อ๋อ แต่ว่ามันมีอยู่ทีมนึงนะไม่ไม่
จุ๊บจิ้มจุ๋มจิ้ม
มันมีอยู่ทีมนึงนะคะ ที่เหลือศูนย์หกเนี่ยยังไม่ได้ยิง
อ่า
ศูนย์สี่มาแล้ว
อืม
ศูนย์ห้ามาแล้ว
ใช่
ศูนย์เจ็ดก็มาแล้วศูนย์สามก็มาแล้วค่ะ
อืม
ทีมไหนนะคะ
อืม <laughs> ไม่เอาไม่พูด
ไม่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะ กลางสัปดาห์เนี่ยยังไงนะ
เออ
อ่ะ
อืม
นั่นคือวันเสาร์ทีนี้
ครับ
อ่าวันเสาร์
วันอาทิตย์จะมีสองคู่นะครับคู่สองทุ่ม
ค่ะ อุ้ยมีบิ๊กแมตช์ด้วยอ่ะ
อ่าสองทุ่มก็คือไบรตันเจอกับ
ไบรตัน เจ้าป่าน่ะอุ้ย
นอตติงแฮมปอและ
อืมพอ
แหมทีมนี้รู้สึกว่ามันจีใจอยู่นะ
เออ
ไบรตันไบรตันน่ะเหรอ
อืม
ไบรตันสะดุดนะ
ไบรไบรตันไบรตันไบรตัน
ไบรตันมีสะดุดนะ
เสมออิปสวิชอ่
ใช่
ใช่
อืม
า
นี่นี่คือพี่อาถรรพ์ผู้จัดการทีมป่ะเขาได้ผู้จัดการทีมเฮอร์เซเลอร์ได้ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยม
อืมอืม อายุอ่าอายุน้อยอ่ะอายุน้อยอ่ะ
พอได้ปุ๊บขึ้นมาแมตช์แรกปุ๊บเจออิปสวิชยิงไม่ได้ด้วย
อ่า
เออ
อืม
มันโอ้
เสมอไป
มันน่าจะแบเบอร์กว่าเพื่อนนะ
เออ
อืม
นะจะมาไบรตันอิปสวิชใช่
ใช่ใช่ใช่
อืม
ไหมอืมอ่ะ
อืม
อืม
แสดงว่าบ้องอาถรรพ์นั้นมีความเป็นจริง
อือ
อืม
ตัว
หือ
แอนช์นี่หัวเราะหือๆเลยจำปีที่แล้วได้ไหม
<laughs> เลย
ใช่
โอ้โหสง่ามาก
อือหือ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็สวัสดีฮะ
สวัสดีลาก่อนปิดไฟนอน
เออ
แล้วสรุปว่า Brighton Nottingham Forest อาร์ อาร์ มีทัศนะว่าอย่างไร เพราะว่าจริงๆ ตอนนี้ถ้าพูดถึงในอันดับตารางคะแนน มันคือคือกันอยู่
อ่าอ่าอ่า
ชนะเท่ากันเสมอเท่ากันแต้มพอกัน
ฟอเรสต้อง สำนึกเอาไว้ว่าไบรตันไม่ใช่ลิเวอร์พูล
เอา
ไบรตันไม่ใช่ลิเวอร์พูล
แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรคะ
ไบรตันก็คือไบรตันจะไปเอาชนะไม่ได้ง่าย
ค่ะไบรตันกับไบรตัน
เออ
ๆ
อ่ะคู่
เอ๊ะ
แกล้งตัวเองก่อนเลย
เออแกล้งตัวเองได้แกล้งตัวเองก่อนเลย
อันนี้เลี้ยวรถกลับเร็วมากเลยนะอืมค่ะก็การที่เอาชนะลิเวอร์พูลในบ้านได้ไม่ได้แปลว่าคุณจะเอาชนะไบรตันในบ้านได้นะคะอย่างนี้นะ
เออใช่ไหม
เออ
โอเค
อย่าเหินฟ้า
อ่า
อย่าเหินฟ้า
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็น่าก็เป็นยังไงดีคะยังไงดี
ไบไบรตันไบรตันนะ
ไบรตันอยู่นะยังคงเป็นไบร
อ่ะ
เชื่อเชื่อมั่นในระบบทีมของไบรตัน
ตัน ชื่อฉัน
สาม สามกับหนึ่งสามคะแนนกับหนึ่งคะแนน
อ่า
อ่าฮะอ่า
อืม
โอเคโอ้บิ๊กแมตช์มา
ฮะ บิ๊ก
โอ้โ
ค่ะ
แมตช์สี่ทุ่มครึ่ง
ห
ค่ะโอ้โห แมตช์ชิงแชมป์ปะ
แมนซิตี้
มี
เนี่ย
คู่นี้มันมีอีเวนต์ไหมไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีครับพี่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนแมนซิตี้ในบ้านเราอาจจะยังไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
วันอาทิตย์ด้วยอืม อ่าอ่า
อืมอืมอืม
พูดถึงแฟนเนี่ยอาร์เซนอลเยอะกว่าแมนซิตี้นะ
นะ แน่นอน
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมปองกระพลอืมอืม
อืมใช่
ผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีความเยอะของแฟนบอลนะ
อืม
ความจำนวนเนี่ยเป็นรองแค่เอ่อลิเวอร์พูลกับแมนยู
ค่ะ
แมนยู
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ค่ะ
นะประมาณนั้น
อ่ะแมนซิตี้อาร์เซนอลโอ้โ
คู่นี้
ชนะมาทั้งคู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
ห
ครับ
ใช่ไหมชนะเฉือนๆมาหนึ่งศูนย์กับสองหนึ่งใช่ไหมแมนซิตี้
อืม
อ่า
อืม
ก็สองหนึ่งอาร์เซนอลก็
ฮะใช่ครับ
สองหนึ่งศูนย์
ไม่ต้องย้ำฮะ
ไม่บอกบอกกันชนะเฉยๆไม่ได้บอกชนะทีมไหนด้วย
อ่าฮะ พอนะพอพอนะ
อ๋อไม่ได้บอกไม่ได้บอกทีมไหน
ศูนย์หนึ่งสกอร์คาบ้านเหมือนลิเวอร์พูลเลยอะ
แมนซิตี้แมนซิตี้ชนะ
และที่ที่สำ
สามศูนย์ ฮะ
ที่สำ
โอ้โห
ฮาแลนด์แฮตทริก
แฮตทริกเลย
มันถูกช่วงเวลาคือแชมป์กับรองแชมป์เจอกัน
นะฮะ
อ่าใช่
แล้วก็เวลานี้เป็นอันหนึ่งกับสองด้วยดู
แชมป์กับรองแชมป์หนึ่งกับที่สองใช่
อ่า
ใช่ไหม มันถูก
บิ๊กแมตช์มาเร็วเนาะคุณอาเนาะในฤดูกาลเนี้ยบิ๊กแมตช์มาเร็วมากเลยอะ
อืมนะเออ ใช่เหมือนสองสัปดาห์ก่อนนี่นะ
คู่นี้ถ้าถ้าอาร์เซนอลชนะนะครับก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูง
เหรอ
ใช่
นะครับ
วัดกันตรงนี้แหละ
ส่วนถ้าแมนซิตี้ชนะก็จะทิ้ง
ทิ้งไปอีก
หรือเสมอแมนซิตี้ก็ยังเป็นจ่า
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมอืม
นะฮะเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยถ้าเกิดชนะก็จะมีสิบสามแต้มเท่าแมนซิตี้ในกรณีแมนซิตี้เสมอ
อืม
แต่ประตูแมน
นะแต่ว่าผล
อืม
ซิตี้ก็
ต่างประตูได้เสีย
อืม
ค่ะ
มันมันมันห่างกันเยอะอยู่
เอ๊ะแล้วลิเวอร์พูลชนะไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับจ่าฝูงเลยเหรอ
อืม
เอ่อต้องต้องไม่
ก็
มีสิบสองแต้ม
ไม่เกี่ยวฮะเพราะว่าถ้าเกิดมีผลแพ้ชนะ
อืม เขาเขาจะไปสิบสามกันหมดสิบ
ใช่
อ่า
สามสิบห้าสิบ
อืม ใช่
อ่า
สิบสี่เอ้ย
สิบ
สิบสามอ่ะ
อ่าฮะ
ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ top four ไปก่อน
ครับผม
อืม
top four ไปก่อนนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นและ
อ่ะ
อาร์เซ
สามศูนย์ฮะ
อาร์เซนอล
โอ้
สามศูนย์
ไม่ถึงมั้ง
อะไรนะคะแมนซิตี้อาร์เซนอล
สามศูนย์ฮะ
สองหนึ่ง
ฮาแลนด์แฮตทริกครับ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งนี่คือแมนซิตี้หรือ
อืมแมนซิตี้
อ๋อแมนซิตี้
กาเบรียลกับเซลิบาใบแดงครับ
นี่ศิษย์กับอาจารย์นะมันหลายอย่างนะศิษย์กับอาจารย์เจอ
เออนะฮะ
อ่
กันใช่ไหม
เอ
า
อ
เป๊ปกับอาร์เตต้า
เป๊ปอาร์เตต้า
ดาวิดลายาพุ่งปัดหัวชนเสาแตก
ไอ้ก็เห็นนิมิตเลยอะ
เปลี่ยนตัว
เออเปลี่ยนตัว
เห็นนิมิตเลย
ผู้ผู้รักษาประตูสำรองลงมา
เออนะฮะประมาณ
อืม
แล้วก็กรรมการแจกใบแดงด้วย
นั้น นะครับ
อืม
แจกใบแดงอาร์เซนอล
เออแล้วซาก้าไปเถียง
อืม
ไปเถียงกรรมการ
แล้ว
อืม
ไปใบแดงอีก
แบนเลย
อืมอืม
เออ
แบนตลอดฤดูกาล
เออ
อ่าอันนี้คือนั่งนิมิตมาแล้วนะนิมิตมาเลยเป็นเป็นแบบว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ก็
โอ้โห โอ้โห อืม
เออ
คือต้องเป็นภาษาเทพ
เอาละ
อ่า
นะ
แต่ถ้าพูดพูดพูดตามจริงแมตช์นี้ไม่ง่ายสำหรับแมนซิตี้เพราะว่าถือว่าอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยเป็นฟอร์มคงที่อยู่เพราะฉะนั้นแมตช์นี้เนี่ย
อืม ใช่ใช่
ได้ดีแคลนไรซ์
วัดวัด
สนุกแน่นอน
กลับมา
วัดกันด้วยกึ๋นครับพี่
อืม
อ่า
กึ๋นแน่นอน
กึ๋นไม่เกี่ยวกับม้ามไม่มีเกี่ยวกับตับปอดเลย
ไม่มีครับกึ๋น
อันนั้นเครื่องใน
กึ๋นอย่างเดียวอ๋อ
อันเออฮะ
อันนั้นเครื่องในนะคะอ่าประมาณนี้สำหรับ
ครับ
match week ที่ห้า
จะถูกจะผิด เราวิเคราะห์วิจารณ์ไว้ล่วงหน้านะต้องบอกงี้ล่วงหน้าล่วงหน้าเลยนะ
ต้องบอกว่าล่วงหน้าใช่ล่วงหน้า
อี พีนั่งเทียนฟันธงนะ
อ่า
อี พี นั่นเทพท
อ่า ตั้งเทียนฟันธงอาจจะถูกต้องก็ได้บ้างนะ
อ่าถูกต้องได้บ้างได้อะไรคะ
ได้ได้นะ อ่ะ
เอาละค่ะแล้ววันนี้ต้องบอกว่ากิฟจงต้องบอกว่าถ้าหากว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็อ่า
อยากให้พิมพ์เข้ามาคุยกันเยอะๆว่า อันเนี้ยคิดว่าแมตช์เนี้ยไม่น่าใช่ก็พิมพ์เข้ามาแล้วกันเพราะว่าอยากรู้ว่าคิดกันอย่างไร
อืม
หรือว่าอาจจะแบบลิเวอร์พูลอ่ะขาบ้างอีกสักนัดละกันอะไรเงี้ยก็พิมพ์เข้ามาได้ไม่ว่ากันหรอกนะเอ
อืม หรือแมนยูแมนยูจะเยือนชนะอีกครั้งก็ได้
อ
อ่า
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
ได้ซึ่งจริงๆก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะอ่าสามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะ
อ่า
อยากให้พิมพ์กันเข้ามาคุยกันเยอะๆนะคะจะได้เป็น
เอาเก็บของแล้วเนี่ยเก็บของแล้วนะ
เก็บของเลยเหรอคะ
พับพับ
พับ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 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะอาหลานสเตเดียม อาร์ แอด อาร์ เพชมันและหลานกิจจันนะคะ ต้องไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้าเพื่อที่จะรู้ว่าสิ่งที่เราพูดกันไปในวันนี้นั้นเป็นเรื่องจริงอย่างไรบ้างนะคะแล้วเจอ
อ่ามีความถูกต้องหรือเปล่า
ครับผม
กันในอี พี หน้าค่ะส่วนวันนี้อาหลานสเตเดียมไปแล้วนะบ๊ายบายค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
ับ